วันนี้จะมาแนะนำการแก้ปัญหาสำหรับมือถือ iPhone รุ่นเก่านะครับ ที่ iOS รุ่นเก่าไม่สามารถโหลดแอป พวก Face พวก line ได้เนาะนะครับ หรือ iPad รุ่นเก่า นะครับ จะไม่สามารถโหลดได้ ทีนี้ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะทำยังไง เพราะว่าเราค้นหาใน App Store ของ iPhone เนี่ย ไม่เจอแอปเลยนะครับ เช่นพิมพ์ค้นหาคำว่า Facebook เนี่ยจะไม่เจอครับ เจอเฉพาะ Messenger Messenger เนี่ยยังได้นะ แต่ Face เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีเลย แล้วก็ line ก็ไม่มีนะ อ่ายกตัวอย่างนะครับ อ่าลองค้นหา line เนี่ยครับ ก็ไม่เจอนะครับ ซึ่ง iOS ตัวที่อยู่ในมือถือที่ผมสาธิตเนี่ย ตัวฝั่งซ้ายเนี่ย ตัวนี้เป็น iOS สิบเอ็ด นะ ต่อมาทีนี้ในการแก้ไขปัญหาเราจะทำยังไง หลักการคือเราจะต้องใช้ Apple ไอ ดี ของมือถือรุ่นใหม่มาใส่นะครับ โดยเราไปทำการโหลดแอปในมือถือ iPhone รุ่นใหม่เลยนะครับ ซึ่งจะเป็น iOS สูงๆอ่ะ ที่มันสามารถค้นหาพวกแอป Face แอป line ได้นะครับ เช่นตัวนี้ค้นหาแอป line ได้ นะครับ เราก็ทำการโหลดแอปปกติในเครื่องใหม่เลยนะครับ โหลดแอปปกติในเครื่องใหม่ แล้วหลักการคือยังไง ให้เรานำ Apple ไอ ดี ของ iPhone รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ มาใส่ในเครื่องอีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องเก่าตัวนี้จะต้องเป็น Apple ไอ ดี ตัวเดียวกันนะครับ คือเราจะเอาประวัติการดาวน์โหลด ประประวัติการดาวน์โหลดแอปใน iPhone เครื่องใหม่อ่ะ มาใช้ในการช่วยดาวน์โหลดในเครื่องเก่านั่นเองนะครับเนี่ยตอนนี้ผมทำการสั่งโหลด พวกเฟซพวก line ในเครื่องใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหลังจากเราโหลดตรงนี้แล้วนะครับ เราจะไปโหลดใน iPhone รุ่นเก่ายังไง หรือ iPad รุ่นเก่ายังไงนะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมสั่งดาวน์โหลดพวกแอปต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้เนาะนะครับ ซึ่งใน iPhone รุ่นเก่าเนี่ยมันมองหาไม่เจอ เราก็ติดตั้งในเครื่องเครื่องใหม่ซะนะครับ ตัวเครื่องใหม่นี่จะเป็น iPhone เจ็ด นะครับ iPhone เจ็ด นะที่ผมกำลังทำให้อยู่ทางทางด้านขวาเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็น i iOS สิบห้าจุดห้า แล้ว นะครับ แต่ iPhone รุ่นเก่าเนี่ยมันอัพไม่ได้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ไม่รองรับเกี่ยวกับพวก พวกแอปต่างๆ ที่มันที่มันเวอร์ชันสูงกว่าที่มันไม่สามารถโหลดได้อ่ะ อ่า โอเค อ่ะ Google Chrome ด้วยนะครับ เนี่ยก็ทำการดาวน์โหลด โอเค หลังจากผมสั่งตัวนี้เสร็จนะครับ ทีนี้เราจะกลับไปดูเครื่องเก่านะ อ่า เนี่ยครับ แอปพวกนี้ก็ทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ ก็กำลังโหลดอยู่ ทีนี้เรามาที่ iPhone เครื่องเก่าครับ รุ่นเก่าเนี่ย เราจะโหลดยังไงให้เข้าไปที่ App Store เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลย จากนั้นนะครับ ถ้าเราค้นหาก็ไม่เจอนะ แต่ว่าให้เราไปดูที่ประวัตินะครับ นี่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงกลางตรงนี้เลย เสร็จแล้วกดรูปบริเวณรูปบัญชีครับ มันจะมีคำว่า สินค้าที่เคยสั่งซื้อเห็นไหมครับ เนี่ยที่ซื้อแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีแอปที่เราโหลดในเครื่องใหม่เห็นไหม มันจะเรียงตรงนี้เลย นะครับ ซึ่งมันจะเป็นประวัติการดาวน์โหลดนั่นเอง เราก็ทำการดาวน์โหลดต่อเลยครับทีนี้เนี่ยเทคนิคในการดาวน์โหลดนะสำหรับพวก iPhone รุ่นเก่าหรือ iPad รุ่นเก่านะครับ ที่ไม่สามารถโหลดแอปพวกนี้ได้นะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ แต่หลักการก็คือท่านจะต้องใส่ Apple ไอ ดี ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือใช้ Apple ไอ ดี ตัวเนี้ยโหลดแอปต่างๆ ที่เราต้องการในเครื่องใหม่ก่อน เสร็จแล้วเอา Apple ไอ ดี ของเครื่องนั้นนะครับ มาใส่ในเครื่องเก่าอ่าเพื่อให้เราสามารถโหลดแอปได้นะครับ เห็นไหมก็จะมีพวก Chrome พวก YouTube รุ่นใหม่นะครับ พวก line พวก Face ต่างๆ ตัวไหนที่อ่ามันหาไม่เจอใน App Store ของเครื่องเก่าเนี่ย เราก็สามารถทำการสั่งโหลดได้เห็นไหมอ่าโอเคนะครับ ท่านไหนที่ติดปัญหานะใช้ iPad รุ่นเก่า ไม่สามารถโหลดแอปต่างๆ ที่เราต้องการใช้งานได้เนี่ยนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ บางท่านบอกว่าผมไม่มี iPhone หรือ iPad รุ่นใหม่ ผมจะต้องทำยังไงอ่าถ้าอยากได้ Apple ไอ ดี ตัวใหม่นะครับ สามารถทักทักมาได้นะนะครับ ผมจะช่วยในการสมัคร Apple ไอ ดี ตัวใหม่ให้นะครับ แต่ว่าจะใช้เบอร์ของท่านนะในการสมัครนะครับ สมัครเสร็จผมก็จะใช้ iPhone ของผมเนี่ยโหลดแอปต่างๆให้ จากนั้นท่านก็เอา Apple ไอ ดี ตัวเนี้ยไปใช้ในเครื่องรุ่นเก่าของท่านได้นะครับ ก็จะคิดค่าใช้จ่ายประมาณสัก สองร้อย นะครับในการดำเนินการให้นะครับ ในการช่วยสมัครนะแล้วก็โหลดแอปต่างๆ ไว้ในตัว Apple ไอ ดี นะครับ ท่านก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ตัวนี้อ่าเห็นไหมตัวนี้แอปต่างๆนะครับ แต่รู้สึกว่า ไอ จี จะไม่รองรับนะนะครับ ไอ จี เนี่ยไม่ให้ นอกนั้นได้หมดนะครับ ไอ จี ถ้าเราเข้าหรือโหลดแอปไม่ได้แบบนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีการเข้าผ่านแอปเบราว์เซอร์แทนนะครับอ่ะโอเคนะครับ แอปต่างๆ ก็กำลังดาวน์โหลดใช่ไหมนะครับ ตัวไหนโหลดเสร็จแล้วก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยครับ เหมือนกับเครื่องใหม่เป๊ะเลยนะบางท่านมีปัญหาก็คือต้องการจะโหลดใน iPad รุ่นเก่าใช่ไหมไม่สามารถทำได้นะครับ ก็ใช้วิธีนี้